ฮัลโหล ฉันเสร็จแล้ว ก็ มีธรรมะ เล็กๆน้อยๆสำหรับ พวกเรา เพราะว่า ธรรมะนั้นเป็นเครื่องเตือน ให้เราเป็นผู้ไม่ประมาท ทำไมจึงเป็นเครื่องเตือน เพราะ ใจของคนเราเนี่ยชอบไปทำแต่ทางที่เป็นอาธรรมเรียกว่าไม่ใช่ธรรมะ เพราะฉะนั้น เครื่องเตือนจึงมีความสำคัญ อย่างที่ บิดามารดา ครูบาอาจารย์ เตือนลูกศิษย์เตือนลูกของตน ก็ต้องเตือนถ้าไม่เตือนเดี๋ยวก็ ไปเกิดอันตรายขึ้นมาต้องดูแล แต่เรา ในเมื่อ เราใหญ่โตขึ้นมาแล้ว การรับผิดชอบก็อยู่ที่ตัวของเรา ที่เราจะต้องดูแลตัวเราเอง ธรรมะ สองข้อที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นธรรมรักษาโลกนี้ให้อยู่ได้ ก็คือ ความ ละอายแก่บาป ความเกรงกลัวต่อบาป สองอย่างนี้ ถ้า ยังอยู่ในโลกอยู่ตราบใด โลกก็ยังไม่สลายตัว ถ้าหากว่า ทำทั้งสองอย่างนี้ ทั้งสองข้อนี้ ไม่อยู่ในจิตใจของมนุษย์ตราบใดแล้ว ตราบนั้นโลกมนุษย์ก็อยู่ไม่ได้ ความชั่วนั้น มันมี สิ่งที่ ทำให้จิตเกิดเป็นจุดดำขึ้นมาในใจของเรา พอจิตที่เกิดขึ้นมาเป็นจุดดำแล้ว มันก็ ทำให้มีความโลภความโกรธความหลง ความโลภความโกรธความหลงเหล่านี้ ชักจูงให้ ตัวของเรานี้เดินไปในทางที่ผิด แต่อย่างไรก็ตาม คนยังมีความละอายแก่ใจ ยังมีความเกรงกลัวต่อบาปมีความละอายต่อบาป ถึงแม้ว่า จะทำผิดไปสักเท่าไหร่ แต่ก็ยังมีสติยับยั้งตัวของตนเองได้ ถ้าเรา ขาดสติ เมื่อขาดสติแล้ว มันก็ ความละอายมันก็จะหายไป ละอายในบาป ความเกรงกลัวต่อบาปมันก็หายไป ก็กลายเป็นคนที่ ไม่กลัวบาป ไม่อายทำ อะไรเป็นที่น่าอับอายก็ไม่อาย เพราะว่า จุดดำมันมีกำลังมาก ทำให้คนต้องคิดไป ทำไปในสิ่งที่ผิด เพราะฉะนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงแนะนำพวกเราไว้ว่า ให้เราพากันทำสมาธิ เราจะ ได้ฟังคำนี้คำที่ว่า สมาธินี่ พระพุทธเจ้าตรัสอยู่ตลอดเวลา เขาเรียกว่า พระธรรมพระธรรมก็คือ สิ่งที่ตักเตือนนั่นเอง หรือเรียกว่าอนุปุพพิกถา และอริยสัจไม่ว่าที่พระองค์จะไปแสดงธรรมที่ไหน ก็แสดงธรรมอนุปุพพิกถา และก็อริยสัจ และใน จำนวนปุพพิกถาและอริยสัจนั้นก็มีสมาธิเป็นตัวหลัก เป็นตัวสำคัญ เพราะฉะนั้น เมื่อทำสมาธิแล้วเราก็สร้างพลังจิตของเราขึ้นมา เมื่อสร้างพลังจิตของเราขึ้นมาแล้ว พลังจิตนี้ก็มาแทรกซึมแล้วก็ นอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเรา เมื่อนอนเนื่องอยู่ในจิตใจของเรา เอ่อ ก็เป็นเครื่องที่ เตือนสติเราคือหมายความว่า ทำให้เรามีสติ การทำอะไรต่างๆนั้น แม้ว่าการทำความดี ก็ต้องมีสติ เมื่อมีสติคือเกิดขึ้นจากสมาธิแล้วนี่ มันเป็นเรื่องที่มีความยิ่งใหญ่มาก เพราะอะไรเพราะว่าการแก้ไขตัวของเรานั้น แก้ไขเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นก็สามารถที่บรรลุสุดยอดของชีวิตได้ ถ้าแก้ไขไม่ได้อย่างเดียวเท่านั้นจุดอับของชีวิตก็เกิดขึ้น เป็นอย่างนั้น เพราะความแก้ไขความแก้ไขมันก็ต้องเกิดจากสติ สติก็ต้องเกิดจากสมาธิ สมาธิก็เกิดขึ้นมาจากการบริกรรมการบริกรรมก็เรียกบทบริกรรมพุทโธพุทโธเป็นอันดับแรกอย่างนี้ก็เรียกว่า เพื่อทำใจของเราให้เป็นหนึ่ง เมื่อทำใจของเราให้เป็นหนึ่งได้แล้ว ในความเป็นหนึ่งของใจนี้ก็กลายเป็นสมาธิไป อย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นสิ่งที่ไม่ ยากเย็นสำหรับในการที่ เราจะ ใช้ชีวิตของเราไปเพื่อวันหนึ่งวันหนึ่งเพื่อให้เกิดประโยชน์ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ชีวิตของเราเนี่ยน้อยนักหนา คำว่าน้อยนักหนานี่ก็คือ ไม่เกินร้อยปี จะเรียกว่าน้อยมาก พระพุทธเจ้าตรัสว่าชีวิตนี่มันน้อยนักหนา และในชีวิตน้อยๆอันนี้ เรา ทำอะไรให้กับชีวิตของเราบ้าง ในเมื่อเรายังเด็กเรายังไม่รู้อะไร พ่อแม่ก็เป็นผู้ที่ตักเตือนให้ พอเราใหญ่โตขึ้นมาแล้ว เราก็ตักเตือนตนเองว่า พยายามสร้างบุญสร้างกุศลให้มาก เพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ตัวของเราให้เป็น ที่ พึ่งพาอาศัยของเราในเวลาต่อไป ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปุญญานิปโรกัสมิงปฏิทาโหนติปานินัง บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ความดี เป็นที่พึ่งความชั่ว ไม่เป็นที่พึ่งแก่ใครๆความชั่ว มัน เป็นเหมือนกันกับสนิมกัดกร่อนตัวเหล็ก เหล็กนั้นแม้มากแม้ว่าจะแข็งสักเพียงใดก็ตาม แต่ก็แพ้สนิม เหล็ก ทั้งแข็งทั้งเหนียวทั้ง หนัก แต่ในที่สุดก็แพ้สนิม สนิมกินไปกินมาก็กร่อนหมด เหมือนกันกับใจของคนเรา เมื่อขาดหิริความละอายโอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อบาปแล้ว มันก็เป็นสนิมกัดกร่อน ที่จะ กัดกร่อนใจของเราใจของเราถือว่า เข้มแข็งจริงๆอ่ะ แต่ที่จริงแล้วก็อ่อนต่อกิเลส คืออ่อนต่อสนิมนั่นเอง คือว่า เหล็กมันแข็งก็จริงแต่ว่า มันแพ้สนิมน่ะหลุดลำไม่ต้องห่วง เผลอเมื่อไรมันก็กินเกลี้ยงสนิมกินเหล็ก กินจนกระทั่งผุ เหล็กนี่จนกระทั่งไม่เหลือคำชื่อว่าเหล็ก เหมือนกันกับมันกัดกิน จิตใจของมนุษย์ทั้งหลายนี่ จนกระทั่งไม่เหลือจากคำว่าไม่เหลืออยู่คำว่าเป็นมนุษย์ อย่างนี้ ฉันทำได้ทุกอย่างมันจะเป็นความชั่วแค่ไหนก็ทำได้ อย่างนี้นั่นแหละคือการที่ สนิมกัดกินเจกัดกินจิตเพราะนั้นสนิมมันเนี่ย ไม่มีอะไรแก้ได้หรอก นอกจาก เรามีพลังจิต พลังจิตที่จะแก้พอเมื่อแก้ได้แล้วในชีวิตของเราก็จะกลายเป็นชีวิตที่มี มีคุณสมบัติมีค่า มีค่าขึ้นมาว่า วันหนึ่งก็เราได้บุญวันสองเราก็ได้บุญอาทิตย์นี้เราก็ได้บุญอาทิตย์หน้าเราก็ได้บุญ เดือนนี้เดือนไหนเดือนปีนี้ปีหน้าปีไหนก็เราก็ได้บุญทั้งมันทั้งนั้น ทีนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็เท่ากันกับว่า มียาที่จะลบล้างแก้สนิมไม่ให้สนิมมากัดกินเหล็ก ได้ ด้วยเหตุดังกล่าวขอให้พวกเราทั้งหลาย มีสติสัมปชัญญะ เพื่อที่จะรู้ตัวว่าตัวของเราคือมนุษย์ ไม่ใช่เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นมนุษย์ มนุษย์ก็คือผู้ที่มีจิตใจสูง มีจิตใจสูงก็ต้องสูงด้วยศีลธรรม ไม่ใช่สูงด้วยกิเลส พวกจุดดำคืออาสวะกิเลส เพราะฉะนั้น ในการที่ เราจะแก้ไขตัวเราเองนั้น ย่อม เป็นโอกาสที่จะแก้ไขได้ ยกเว้นแต่ว่า เราจะไม่แก้ไข ปล่อยจางหัวมันเถอะช่างหัวมันเถอะ ช่างหัวมันเถอะพอช่างหัวมันเถอะมันก็ทำแต่ สิ่งที่ บาปช้าสาโหดให้แก่ใจ ของเรา ก็ ช่างมันเถอะแต่มันก็ไม่ช่างมันไม่ได้ ก็ทำบาปแล้วก็ต้องได้รับผลจากบาป ทำบุญแล้วก็ได้รับผลจากบุญ เพราะฉะนั้น ชีวิตของเราที่จะ ทำให้มีค่าไปแต่ละวันละวันที่เรามีชีวิตอยู่นั้น ก็คือแก้ไขจุดดำนั่นเอง สวัสดี